เรียนท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารจังหวัดขอนแก่น ในนามเทศบาลตำบลบ้านค้อขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาเป็นเกียรติเป็นประธาน การเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการเพิ่มศักยภาพ และการพัฒนาบุคลากรในองค์กรเทศบาลตำบลบ้านค้อในวันนี้ การเพิ่มศักยภาพและพัฒนาบุคลากรในองค์กร เป็นที่สำคัญที่สุดเนื่องจากบุคลากรมีความหลากหลาย มีความละเอียดอ่อนทางด้านจิตใจความเชื่อความศรัทธา ในสิ่งที่ไม่ตรงกัน และมีพื้นฐานทางด้านความรู้ สังคมที่แตกต่างกัน จึงได้จัดโครงการการฝึกอบรมหลักสูตรการเพิ่มศักยภาพและพัฒนาบุคลากรในองค์กรขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างความเข้าใจในโครงสร้างของกระบวนการทำงานเป็นทีม สอง เพื่อให้ทุกคนได้ศึกษาและเข้าใจธรรมาภิบาลของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข